สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stock News Update ช่วง Pre-Open Report นะคะ วันนี้พบกันวันอังคารที่ 5 กันยายน พุทธศักราช 2566 อยู่กับดิฉัน อารียานันท์ สัทธรรมสกุลค่ะ เริ่มต้นเช้าวันนี้ก็เช่นเคยนะคะ ไปตรวจสอบดูภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศกันก่อนค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมาตลาดหุ้นของยุโรปก็ปิดปรับตัวลดลง โดยได้รับแรงกดดันจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรยุโรปที่ปรับตัวขึ้น หลังตลาดปรับขึ้นในช่วงเช้านั้นแตะระดับสูงสุดในรอบเกือบ 4 สัปดาห์นะคะซึ่งก็มีแรงหนุนจากความเชื่อมั่นเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีน และหุ้น Novo Nordisk ซึ่งเป็นบริษัทเวชภัณฑ์ของเดนมาร์กนั้นปรับตัวขึ้นในระดับสูงเป็นประวัติการณ์ส่งผลให้ดัชนี DAX ตลาดหุ้นเยอรมันค่ะปิดปรับตัวลดลง 0.1% ดัชนี CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศส ปิดปรับตัวลดลง 0.24% และดัชนีฟุตซี่100 ตลาดหุ้นลอนดอน ปิดปรับตัวลดลง 0.16% ค่ะขณะที่ความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นนิวยอร์กเมื่อวานนี้ปิดทำการ 1 วันนะคะเนื่องในวันแรงงานสหรัฐนั่นเองค่ะจากภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศไปสำรวจดูทิศทางข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้กันนะคะ เปิดหัวข่าวรอบเช้าวันนี้ค่ะไปกันที่การขยายธุรกิจของกลุ่มบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ OR ตามพาดหัวข่าวลีดที่ว่า OR รุกธุรกิจเฮลท์แคร์ปักหมุด budget hotel ธุรกิจน้ำมัน non-oil ขึ้นหม้อครึ่งปีหลังกำไรปรี๊ด นายดิษทัศน์ปัญญารชุนประธานเจ้าหน้าที่บริหาร OR ก็เปิดเผยกับข่าวหุ้นธุรกิจนะคะว่ามั่นใจผลการดำเนินงานไตรมาส 3 ปีนี้จะเติบโตอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าและเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนผลการดำเนินงานจะไม่มีขาดทุนอย่างแน่นอนเนื่องจากธุรกิจทั้งออยและนอนออยเติบโตดีขึ้นกว่าปีก่อนตามภาวะเศรษฐกิจที่ฟื้นตัว โดยขณะนี้ค่ะอยู่ระหว่างการศึกษาเข้าลงทุนอุตสาหกรรมที่เป็นกลุ่มเป้าหมายนั่นคือด้านของการท่องเที่ยวและที่พักโดยอยู่ระหว่างคัดเลือกพันธมิตรที่จะเข้ามาร่วมลงทุนก่อสร้างโรงแรมในพื้นที่ PTT Station หรือว่า Budget Hotel สไตล์ญี่ปุ่นโดยจะเสนอเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการต่อไป เบื้องต้นก็วางแผนนะคะจะให้เป็นโรงแรมขนาดเล็ก 60-80 ห้อง อยู่ภายในสถานีบริการน้ำมันทั่วประเทศประมาณ 20 แห่ง ตามจุดพักรถต่างๆสำหรับเป็นที่พักชั่วคราวสำหรับนักเดินทาง ราคาค่าห้องพักก็ประมาณ 1,000 กว่าบาทต่อคืน เน้นเรื่องของความสะอาดสะดวกและปลอดภัย ก็รองรับพนักงานของ OR ส่วนหนึ่งที่มีทั้งพนักงานขับรถ พนักงานขาย แล้วก็พนักงานที่ต้องติดต่อลูกค้าตามต่างจังหวัด ส่วนที่เหลือจะเป็นนักเดินทางทั่วๆไปที่จะมาเข้าใช้บริการยืนยันนะคะว่าแผนลงทุนดังกล่าวไม่ได้แย่งอาชีพผู้ประกอบการในพื้นที่ เนื่องจากสร้างในพื้นที่ของ PTT Station ส่วนจะได้ข้อสรุปเมื่อใดนั้นคาดว่าต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งเพื่อคัดเลือกพันธมิตรร่วมลงทุนโรงแรมขนาดเล็กค่ะ ขณะที่แผนลงทุนธุรกิจด้านสุขภาพและความงามเฟสแรกจะเริ่มเปิดร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพและความงามหรือ Beauty Store จากการนำเข้าสินค้าจากเกาหลีใต้และญี่ปุ่นภายในสถานีบริการน้ำมัน PTT Station ทั่วประเทศภายในไตรมาสแรกของปีหน้าซึ่งก็เตรียมนำเสนอสู่การพิจารณาของคณะกรรมการเร็วๆนี้เพื่อขออนุมัติงบลงทุนส่วนในอนาคตจะมีการผลิตแบรนด์ของตัวเองหรือตั้งโรงงานผลิตหรือไม่นั้นต้องรอดูผลตอบรับของกลุ่มลูกค้าก่อนเนื่องจากตลาดด้านความสวยความงามเป็นตลาดที่ค่อนข้างใหญ่ OR จึงเล็งเห็นความสำคัญของตลาดนี้รวมทั้งผลิตภัณฑ์ด้านยาเสริมสุขภาพต่างๆที่รองรับสังคมของผู้สูงอายุด้วยค่ะ ขณะที่ถ้าไปดูรายงานจาก Consensus 16 Broker ก็ประเมินนะคะว่ารายได้ของ OR ปีนี้จะอยู่ที่กว่า 731,262 ล้านบาท ขณะที่กำไรสุทธิจะอยู่ที่กว่า 12,235 ล้านบาท และราคาเป้าหมายเฉลี่ยนั้นอยู่ที่ 24 บาท 15 สตางค์ค่ะ ก็น่าติดตามนะคะ ทั้งธุรกิจ Non-Oil แล้วก็ Budget Hotel รวมถึง Beauty Store จะเข้ามาช่วยหนุนผลประกอบการหลังจากนี้ของ OR ให้เติบโตได้มากน้อยเพียงใดนะคะต่อเนื่องไปดูกันต่อที่ความเคลื่อนไหวของบริษัท Millennium Group Corporation จำกัดเอเชียจำกัดมหาชนหรือว่า MGC ตามพาดหัวข่าวรองลำดับที่ 1 ค่ะ MGC ส่งมอบรถเรือเพียบจัดงานใหญ่ 8-17 กันยายนนี้ ดร.สัณหวุฒิ ธรรมชวนวิริยะประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่ม MGC ก็เปิดเผยนะคะว่าภาพรวมผลการดำเนินงานไตรมาส 3 จะเติบโตกว่าไตรมาส 2 ที่ผ่านมาและช่วงเดียวกันของปีก่อน เนื่องจากมีการจัดงานกระตุ้นยอดขายต่อเนื่อง และรับรู้รายได้จากการทยอยส่งมอบรถและเรือจากยอดขายทุกยี่ห้อในมืออย่างต่อเนื่อง รวมถึงแรงหนุนจากการตั้งรัฐบาลใหม่ที่ช่วยกระตุ้นบรรยากาศกิจกรรมทางเศรษฐกิจให้ดีขึ้นช่วงปลายไตรมาส 3 นี้ ขณะที่งาน Big Motor Sale 2023 ก็เกิดขึ้นระหว่างวันที่ 25 สิงหาคม ถึง 3 กันยายนที่ผ่านมาอยู่ระหว่างการสรุปปิดยอดขาย คาดว่ายอดขายจะเติบโต 10% จากปีที่ผ่านมาค่ะ ขณะเดียวกันก็เตรียมจัดงาน MGC Asia Mobility Carnival ระหว่างวันที่ 8 ถึง 17 กันยายนนี้ งานนี้เป็นมหกรรมแสดงยานยนต์และไลฟ์สไตล์ Mobility ณ ศูนย์การค้า The EmQuartier Shopping Complex ชั้น G เบื้องต้นก็คาดหวังยอดขายไว้หลักหลายร้อยล้านบาทและนับเป็นครั้งแรกที่ได้จัดงานร่วมกับกลุ่ม The Mall Group และจะจัดงานยิ่งใหญ่ในทุกๆปีดังนั้นนะคะบริษัทคงเป้าหมายจะมีรายได้ปีนี้เติบโตไม่ต่ำกว่า2หลักหรือไม่ต่ำกว่า 10% เนื่องจากรายได้ขยายตัวในทุกกลุ่มธุรกิจและการขายเรือแม่น้ำคลิฟคราฟที่เป็นตัวแทนเจ้าเดียวในไทยและอาเซียนทั้งหมดก็คาดว่าตลอดทั้งปีนี้จะสามารถทำยอดได้รวมไม่ต่ำกว่า12ลำด้วยกันนะคะก็ผลการดำเนินงานช่วงที่เหลือของปีนี้ MGC ดูแล้วน่าจะเป็นไปตามเป้าได้ไม่ยากเลยนะคะเพราะว่ามีปัจจัยบวกเข้ามาสนับสนุนหลากหลายเลยทีเดียวแล้วค่ะไปดูกันต่อที่ราคาหุ้นบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนหรือ TOP หลังเมื่อวานนี้ก็ปรับตัวลดลงจากเหตุการณ์น้ำมันดิบรั่วไหลจากเรือขนถ่ายกลางทะเลตามพาดหัวข่าวลำดับที่3ค่ะไทยออยล์ไม่หวั่นน้ำมันดิบรั่วกำไร Q3 กระทบเล็กน้อย เมื่อวานนี้นะคะราคาหุ้นไทยออยล์ก็ปรับลดลง2.75 บาทหรือ 5.34% ลงมาปิดอยู่ที่ 48 บาท 75 สตางค์ด้วยมูลค่าการซื้อขายกว่า 3,564 ล้านบาทหลังมีข่าวน้ำมันดิบรั่วไหลจากเรือบรรทุกน้ำมันของไทยออยล์ โดยนายบัณฑิตธรรมประจำจิตประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ไทยออยล์เปิดเผยนะคะว่าเมื่อวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมาเวลาประมาณ 21 นาฬิกาเกิดเหตุน้ำมันดิบรั่วไหลจากเรือบรรทุกน้ำมันขณะขนถ่ายน้ำมันดิบบริเวณทุ่นผูกเรือกลางทะเลของโรงกลั่นน้ำมันไทยออยล์ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีซึ่งบริษัทเข้าควบคุมสถานการณ์ในจุดเกิดเหตุทันทีโดยได้ปิดวาล์วท่อน้ำมันที่เกิดปัญหาและวางทุ่นล้อมคราบน้ำมันเพิ่มเติมเพื่อป้องกันและจำกัดการแพร่กระจายตามขั้นตอนที่เป็นมาตรฐานสากลทำให้ขณะนี้ไม่มีน้ำมันรั่วไหลเพิ่มเติมแล้วและไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าว ขณะนี้นะคะเหตุการณ์นี้ไม่ส่งผลกระทบต่อการเดินเครื่องโรงกลั่นน้ำมันของบริษัทอย่างมีนัยสำคัญทั้งนี้บริษัทมีประกันคุ้มครองความเสียหายอันเกิดจากทรัพย์สินและธุรกิจหยุดชะงักประกันการขนส่งสินค้าทางทะเลประกันภัยคุ้มครองความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและประกันภัยความรับผิดต่อบุคคลที่3ค่ะ ขณะที่บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยระบุนะคะว่าไทยออยล์มีประกันภัยความรับผิดต่อบุคคลที่ 3 วงเงินกว่า 75 ล้านเหรียญซึ่งหากว่ามีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากการรั่วไหลของคราบน้ำมันในทะเลหากประเมินกรณีเลวร้ายที่สุดก็จะกระทบกำไรของไทยออยล์ประมาณ 2,700 ล้านบาทถึง 5,500 ล้านบาทจากค่าขนส่งทางเรือที่เพิ่มขึ้นประมาณ 1-2 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเนื่องจากว่าต้องใช้เรือเล็กในการขนส่งแทนเรือลำใหญ่ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าจะเข้าสู่ภาวะปกติได้เร็วขนาดไหนค่ะ โดยคาดว่าจะส่งผลกระทบต่อกำไรของไทยออยล์ไตรมาส 3 นี้กรณีว่าสิ่งแวดล้อมประมาณ 1,000 ล้านบาทเท่านั้นแม้จะยังคงมีกำไรสุทธิอยู่แต่อาจจะลดลงจากประมาณการครั้งก่อนทั้งนี้นะคะก็จะมีการประมาณการกำไรและราคาเป้าหมายใหม่ของไทยออยล์อีกครั้งแต่ถ้าเหมือนกับกรณีของ SPRC ซึ่งต้องเสียเวลาในการเยียวยาผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนานเกิน 1 ปีไทยออยล์จะกระทบค่อนข้างมากค่ะ ด้านนายสุวัฒน์ สินสาดกรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานธุรกิจหลักทรัพย์ลูกค้าสถาบันบริษัทหลักทรัพย์บียอนกล่าวภายหลังพูดคุยกับผู้บริหารของไทยออยล์นะคะว่าบริษัทแจ้งว่าน้ำมันดิบที่รั่วไหลครั้งนี้มีอยู่เพียง 100,000 ลิตรเท่านั้นควบคุมได้แล้ว 50,000 ลิตรจากน้ำมันเรือที่มีมากกว่า 5 ล้านลิตรซึ่งขณะนี้แนะนำนักลงทุนให้รอดูสถานการณ์ไปก่อนว่าคราบน้ำมันรั่วไหลไปไกลแค่ไหนโดยราคาหุ้นที่ปรับลดลงมากเมื่อวานนี้ก็น่าจะเป็นผลกระทบเชิงจิตวิทยามากกว่าผลกระทบต่อรายได้ของบริษัทนั้นไม่มากนะคะก็ช่วงสั้นๆราคาหุ้นปรับลดลงเป็นเรื่องของเซนติเมนต์ละค่ะดังนั้นคงต้องรอติดตามกันดูว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะมีผลกระทบแล้วก็สร้างความเสียหายต่อไทยออยล์มากน้อยเพียงใดนะคะสลับไปดูกรณีของบริษัท Master Style จำกัดมหาชนหรือ Master ที่ก็เตรียมย้ายเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์หรือว่า SET ตามพาดหัวข่าวลำดับที่ 4 ค่ะ Master จ่อย้ายขึ้น SET ปลดล็อกกองทุนถือหุ้น นายแพทย์ระวีวัฒน์ มาชมาดลประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Master เปิดเผยนะคะว่าบริษัทมีแผนย้ายหลักทรัพย์ที่ซื้อขายและจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ mai ไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือ SET ในอนาคตหลังกองทุนต่างประเทศสนใจจะเข้าลงทุนในหุ้น Master เป็นจำนวนมากโดยเฉพาะกองทุนจากฮ่องกงและสิงคโปร์ซึ่งบริษัทมีแผนจะเติบโตในต่างประเทศด้วยในระยะกลางและระยะยาวโดยไม่ได้มองการลงทุนระยะสั้นเพียงอย่างเดียวขณะนี้อยู่ช่วงของการวางแผนก็คาดว่าแผนงานจะชัดเจนช่วงปลายปีนี้ ขณะที่ช่วงที่เหลือของปีนี้ค่ะเตรียมปิดดีลการควบรวมหรือว่าซื้อกิจการอีก3ดีลเป็นดีลขนาดใหญ่คาดว่าจะมีกำไร 100-200 ล้านบาทต่อปีขึ้นไปและขนาดเล็กจะมีกำไรต่ำกว่า 100 ล้านบาทต่อปีโดยปัจจุบันก็ยังสนใจในกลุ่มธุรกิจศัลยกรรมธุรกิจความงามและโรงพยาบาลเฉพาะทาง สำหรับแนวโน้มผลการดำเนินงานไตรมาส 3 ก็คาดว่าจะเติบโตต่อเนื่องจากช่วงเดียวกันของปีก่อนและจากไตรมาสก่อนนะคะโดยคาดว่ารายได้ตลอดทั้งปีนี้จะเติบโตไม่น้อยกว่าเป้าที่วางไว้หลังขยายห้องผ่าตัด 10 ห้องและศูนย์ต่างๆในโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซ ด้านนางสาวลภัสรดาเลิศพานุโรจน์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารมาสเตอร์ก็บอกถึงดีลการเข้าซื้อกิจการประกอบไปด้วยคลินิกเสริมความงามค่ะภายใต้ชื่อของรัตตินันเมดิคอลเซ็นเตอร์งบลงทุนประมาณ 70 ล้านบาทมาสเตอร์เข้าถือหุ้นไม่เกิน 36% คาดว่าก่อสร้างจะแล้วเสร็จภายในปีหน้าบริษัทดร.เชนเซนจูรี่ฮอสพิทอลจำกัดซึ่งเป็นผู้ประกอบกิจการให้คำปรึกษาปัญหาเรื่องความสวยความงามมาสเตอร์เข้าซื้อหุ้นเพิ่มทุน 40% เป็นเงินกว่า 94 ล้านบาทและบริษัทคินจำกัดซึ่งเป็นผู้ประกอบธุรกิจสื่อโฆษณารวมถึงรับจ้างทำสื่อโฆษณาทุกประเภทก็จะเข้าซื้อหุ้นเพิ่มทุน 40% รวมเป็นเงินกว่า 160 ล้านบาทคาดว่าจะดำเนินการเข้าลงทุนแล้วเสร็จภายในไตรมาสแรกของปีหน้านะคะซึ่งเงินลงทุนทั้งหมดนั้นมาจากการระดมทุนในตลาด mai เมื่อต้นปีนี้ที่ผ่านมาแล้วค่ะก็ดูทั้งดีลการซื้อขายและการย้ายเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์หรือว่า SET ก็น่าจะเป็นปัจจัยที่หนุนทำให้หุ้นมาสเตอร์นั้นกลับมาน่าสนใจอีกครั้งนะคะไปดูกันต่อที่ราคาหุ้นบริษัทเจมาร์ทกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชนหรือเจมาร์ทก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นแรงในรอบกว่า 1 เดือนตามพาดหัวข่าวลำดับที่ 5 ค่ะเจมาร์ทฟื้นแรง 47% ASP เพิ่มน้ำหนักการลงทุน ราคาหุ้นเจมาร์ทรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับตัวขึ้นเกือบ 5% นะคะด้วยมูลค่าการซื้อขายหนาแน่น ขณะเดียวกันถ้าย้อนไปดูรอบ 1 เดือน ราคาหุ้นเจมาร์ทปรับตัวขึ้นต่อเนื่องถึง 46.88% จากการคลายกังวลของนักลงทุนที่มีต่อผลประกอบการไตรมาส 2 ที่เจมาร์ทนั้นประกาศออกมา ราคาหุ้นก็ปรับตัวค่อนข้างแรงค่ะ จากวันที่ 26 มิถุนายน ราคาปรับลงมาต่ำสุด 13 บาท ขณะที่ราคาหุ้นเมื่อวานนี้นั้นปิดที่ 23 บาท 20 สตางค์ค่ะ ด้านบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสก็ปรับคำแนะนำหุ้นเจมาร์ทจาก Neutral เป็น Outperform จากธุรกิจผ่านจุดต่ำสุดแล้ว ผลการดำเนินงานพร้อมจะฟื้นตัวดีขึ้น ตั้งแต่ไตรมาส 3 เป็นต้นไป พร้อมประเมินราคาเป้าหมายปีนี้ที่หุ้นละ 24 บาท และราคาเป้าหมายปีหน้านะคะอยู่ที่หุ้นละ 29 บาทค่ะโดยมองว่าผลการดำเนินงานเจมาร์ทนั้นผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วในไตรมาส 2 จากรายการพิเศษราวๆ 893 ล้านบาท นั่นคือการบันทึกขาดทุนจากเงินลงทุน ในหุ้นบริษัทน้ำตาลบุรีรัมย์จำกัดมหาชนหรือ BRR และบริษัท SG Capital จำกัดมหาชนหรือว่า SGC รวมกัน 285 ล้านบาท รวมถึงรับรู้ส่วนแบ่งผลขาดทุนจากกลุ่มบริษัทซิงเกอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชน หรือซิงเกอร์กว่า 608 ล้านบาท จากการตัดหนี้ศูนย์และตั้งสำรองหนี้ที่เพิ่มขึ้นดังนั้นก็ประเมินว่าไตรมาส 3 นี้ผลการดำเนินงานของเจมาร์ทน่าจะกลับมาฟื้นตัว เนื่องจากคาดว่าเกือบทุกธุรกิจนั้นจะฟื้นตัว โดยเฉพาะธุรกิจจัดจำหน่ายหรือว่าเจมาร์ทโมบายหลังจากการเปิดตัวของ iPhone 15 ในช่วงกลางเดือนกันยายนนะคะ ขณะที่ธุรกิจบริหารหนี้และติดตามหนี้โดยบริษัท JMT Network Services จำกัดมหาชนหรือ JMT ก็เริ่มรับรู้รายได้จากพอร์ตลูกหนี้ 60,000 ล้านบาทตั้งแต่ไตรมาส 3 เป็นต้นไป และคาดว่าการดำเนินงานกลุ่มซิงเกอร์แม้ว่าอาจจะยังมีผลขาดทุนอยู่ แต่คาดว่าจะไม่ได้ขาดทุนเป็นจำนวนสูงอย่างไตรมาส 2 เพราะไม่มีค่าใช้จ่ายพิเศษสูงเหมือนงวดก่อนอีกส่วนไตรมาส 4 ก็มีแรงหนุนจากเทศกาลส่งท้ายปีที่มักจะมีการจับจ่ายซื้อสินค้ากันสูงกว่าช่วงอื่นๆ และยังได้ประโยชน์จากการจำหน่าย iPhone 15 อย่างเต็มไตรมาสนอกจากนี้นะคะครึ่งแรกของปีหน้าหากว่านโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัลเดินหน้าและ Ecosystem ของเงินดิจิทัลได้รับการพัฒนา JFinCoin ก็น่าจะได้รับประโยชน์ตามไปด้วยนะคะราคาหุ้นฟื้นตัวก็น่าลุ้นกันต่อนะคะว่าผลประกอบการของ เจมาร์ทจะกลับมาฟื้นตัวได้หรือไม่หลังไตรมาส 2 ก็น่าจะเป็นจุดที่ต่ำสุดแล้วในปีนี้ละค่ะปิดท้ายข่าวรอบเช้าวันนี้นะคะด้วยความเคลื่อนไหวของกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ต Jasmine หรือ JASIF กับการเริ่มใช้ค่าเช่าใหม่กับ 3BB ตามพาดหัวข่าวลำดับสุดท้ายลำดับที่ 6 ค่ะ JASIF เดินหน้าสัญญาใหม่ 3BB ปันผลลดช่วงสั้น นายพรชลิตพลอยกระจ่าง Deputy Managing Director Real Estate and Infrastructure Investment บลจ.บัวหลวงในฐานะบริษัทจัดการกองทุน JASIF ก็เปิดเผยนะคะว่าเมื่อวานนี้ได้แจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขสัญญาที่เกี่ยวข้องกับกองทุน JASIF ตามมติที่ประชุมวิสามัญผู้ถือหน่วยลงทุนครั้งที่ 1/2566 เมื่อวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมาตามที่บริษัท Triple Tree Broadband จำกัดมหาชนหรือว่า 3BB ธุรกิจในกลุ่มของบริษัท Jasmine International จำกัดมหาชนหรือ Jazz เสนอมา โดยกองทุนได้เริ่มใช้สัญญาใหม่ตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมา และการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขสัญญาที่เกี่ยวข้องกับกองทุน JASIF ใหม่ นั่นก็ได้แก่ 1. ขอพักการชำระเงินค่ารับประกันรายได้จำนวนกว่า 288 ล้านบาทต่อเดือน นับตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไป 2. ขอให้กองทุนยุติสัญญารับประกันรายได้ 3. ขอให้ขยายระยะเวลาสัญญาเช่าหลัก จากวันที่ 29 มกราคม ปี 2575 เป็นวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2581 หรืออีก 7 ปี พร้อมเรียกเก็บค่าเช่าสำหรับระยะเวลาที่ขยายออกไป อัตราเริ่มต้นที่ 402 บาท 37 สตางค์ เทียบกับอัตราปัจจุบันอยู่ที่ 454 บาท 90 สตางค์ก็ทำให้ผลการดำเนินงานกองทุนช่วงที่เหลือปีนี้ กองทุนจะมีรายได้ลดลงจากเดิม โดยเหลือเฉพาะรายได้หลักและจะมีผลต่ออัตราเงินปันผล ตั้งแต่งวดไตรมาส 3 ปีนี้เป็นต้นไป โดยจะหายไปราวๆ 30% จากเดิมรับเงินปันผลอยู่ที่ 23 สตางค์ ก็จะได้รับเงินปันผลใหม่อยู่ที่ 16 สตางค์แทนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เงินที่ 3BB ค้างจ่ายกองทุนช่วง 3 เดือนปีนี้จะทยอยจ่ายเงินคืนต้นตั้งแต่ต้นปีหน้า รวม 6 เดือนเป็นเงินกว่า 800 ล้านบาทรวมดอกเบี้ยแล้วทำให้นักลงทุนไม่เสียผลประโยชน์จากการขอปรับเงื่อนไขครั้งนี้ และส่งผลให้กองทุนในปีหน้านั้นจะมีกำไรที่เพิ่มขึ้น ทั้งนี้นะคะเงินจ่ายประโยชน์ตอบแทนต่อหน่วยหรือว่า DPU เปรียบเทียบระหว่างเงื่อนไขตามสัญญา แล้วก็เงื่อนไขที่ 3BB เสนอมา มูลค่า DPU ตลอดระยะเวลาการประมาณการภายใต้สัญญาปัจจุบันก็อยู่ที่หน่วยละ 6 บาท 99 สตางค์ภายใต้สัญญาใหม่จะอยู่ที่หน่วยละ 10 บาท 20 สตางค์ผลต่างอยู่ที่หน่วยละ 3 บาท 21 สตางค์ก็คิดเป็น 45.9% นะคะก็ถือว่าคงจะต้องรอติดตามว่าหลังจากการปรับสัญญาเช่าของ 3BB นี้แล้ว การขอลดดอกเบี้ยเงินกู้รวมถึงความคืบหน้าในการเข้าซื้อกิจการ 3BB แล้วก็ Advance นั้นจะมีความคืบหน้าในเรื่องนี้อย่างไรนะคะนี่เป็นทิศทางข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้ค่ะรายการต่อไปติดตามรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดทางคลื่นวิทยุ 102.0 เมกะเฮิรตซ์ช่องทางของข่าวหุ้นทีวีออนไลน์และรับชมสดๆผ่านทาง TikTok ข่าวหุ้นธุรกิจ 9:40 น.เป็นต้นไปนะคะส่วนช่วงนี้ค่ะดิฉันพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ข่าวหุ้นTV Online กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน